Hotline Thailand เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะได้เวลามาพบกันเช่นเคยกับ Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริงทางททบ 5 ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 9:35 น.ค่ะ เราเริ่มกันที่ข่าวดีสำหรับเกษตรกรและผู้ที่สนใจกับโครงการสับปะรดนางแล เพิ่มมูลค่าเพิ่มรายได้ที่จังหวัดเชียงรายในช่วงข่าวดีมีให้ดูค่ะ
ข่าวดีมีให้ดู ข่าวดีมีให้ดูวันนี้เราพาท่านผู้ชมขึ้นเหนือไปกันที่เทศบาลตำบลท่าสุด อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ไปชมกิจกรรมในโครงการสับปะรดนางแล เพิ่มมูลค่าเพิ่มรายได้ ซึ่งดำเนินการโดยองค์การบริหารส่วนตำบลท่าสุดจังหวัดเชียงราย ร่วมกับบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดและผู้แทนจำหน่ายโตโยต้าเชียงรายค่ะ ที่ได้ร่วมการจัดกิจกรรมให้ความรู้ในการแปรรูปผลิตภัณฑ์สับปะรดนางแลให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น รวมถึงการพัฒนาด้านบรรจุภัณฑ์และช่วยเหลือด้านช่องทางการจัดจำหน่าย โดยให้เพิ่มผ่านทางโชว์รูมโตโยต้าเชียงรายทั้ง 7 สาขาทั่วจังหวัด พร้อมทั้งยังได้นำสินค้ามาต่อยอดทำเป็นของที่ระลึกของดีจากจังหวัดเชียงรายด้วย
ทางโตโยต้าเชียงรายนะคะก็เล็งเห็นว่าเราควรที่จะทำกิจกรรมอะไรสักอย่างเพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้านะคะเราก็เลยทำกิจกรรมการถนอมอาหาร แล้วก็การแปรรูปสินค้าสับปะรดค่ะเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับ แม่บ้านทางเกษตรกรนะคะโดยที่จะนำสับปะรดแปรรูปพวกนี้นะคะไปวางขายตามโชว์รูมต่างๆถึง7แห่งทั่วจังหวัดเชียงรายค่ะ
และนี่คืออีกหนึ่งความตั้งใจของโตโยต้าพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือและส่งเสริมคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนให้ดีขึ้น เพื่อสังคมที่ยั่งยืนต่อไป และมุ่งมั่นเป็นองค์กรที่มีจิตสำนึกของความรับผิดชอบต่อสังคม เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและสังคมไทยให้เกิดความเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืน
ได้รายได้เพิ่ม จากชุมชนของตำบลเฮาค่ะ เพราะว่าแม่บ้านเฮาบางทีก็ รายได้ก็บ่ค่อยมั่นคงนะฮะ ถ้าได้ตัวนี้เข้าไปเสริมคิดว่าในอนาคตจะดีมาก ฝากอุดหนุนทั้งผลิตภัณฑ์ของแม่บ้านเนาะที่จะมีขึ้นนี่นะหลังจากเราอบรมแล้วเนี่ย คิดว่าอร่อยนะเจ้า ฝาก คิดว่าอร่อยเจ้า <laughs> ก็ขอขอบคุณนะเจ้า
Hotline Thailand.
และในช่วงนี้นะคะ เราจะไปชมกิจกรรมสร้างเครือข่ายเยาวชนไทยใส่ใจสิ่งแวดล้อมที่โรงเรียนสวนกุหลาบรังสิตกันค่ะ
สายตรวจสิ่งแวดล้อม สนับสนุนโดย New Vios TRD Sportivo CPO ผู้บริหาร 7-Eleven ร้านอิ่มสะดวกของคนไทย ร่วมกับกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มูลนิธิโลกสีเขียว เดินหน้าสร้างเครือข่ายเยาวชนไทย ลดการใช้ถุงพลาสติก ตามโครงการคิดถุงคิดถุงซีซั่น3ในวันนี้โครงการดังกล่าวได้ขยายผลมาที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตค่ะ กับกิจกรรมสร้างเครือข่ายเยาวชนไทยใส่ใจสิ่งแวดล้อม ซึ่งที่โรงเรียนสวนกุหลาบรังสิตเป็นโรงเรียนต้นแบบสร้างเครือข่ายเยาวชนไทยลดใช้ถุงพลาสติกแห่งที่ 2 ของประเทศ ที่ทั้ง 3 ภาคส่วนได้รณรงค์จัดตั้งชมรมเยาวชนไทยคิดถุงคิดถุงให้เกิดเป็นรูปธรรม ในงานประกอบด้วยงานเสวนาในหัวข้อ สถานศึกษารากฐานสร้างเยาวชนไทยหัวใจสีเขียว โดยคุณเสริมยศสมมั่นรองอธิบดีกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมให้เกียรติร่วมงาน พร้อมด้วยผู้บริหารจาก CPO และผู้อำนวยการโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตร่วมเสวนาด้วยค่ะ
รู้สึกดีใจมากนะครับที่โครงการคิดทุ้งคิดถุงของ CPO เนี่ยได้รับความสนใจจากน้องๆเยาวชนเป็นอย่างมาก เมื่อยิ่งมาเห็นเด็กๆเนี่ยให้ความสนใจเนี่ย ก็ทำให้มั่นใจได้ว่า กิจกรรมทางด้านสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะที่เราทำเองหรือองค์กรต่างๆทำก็ดีเนี่ยน่าจะได้รับการตอบสนองที่ดี ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้ทุกโรงเรียนทุกแห่งเนี่ย เชื่อมั่นได้เลยครับว่าสิ่งแวดล้อมของประเทศเราของสังคมเราและของโลกเรา น่าจะค่อยๆคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นโดยลำดับครับ
นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังได้จัดมหกรรมสวนกุหลาบรังสิตแฟร์แชร์คิดถุงคิดถุง ร่วมออกร้านค้าประชันแนวคิดลดใช้ถุงพลาสติก โดยได้รับความสนใจจากน้องๆนักเรียนเป็นอย่างดีค่ะ สำหรับโรงเรียนที่สนใจต้องการเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในพลังสีเขียวลดใช้ถุงพลาสติก สามารถติดต่อได้ที่บริษัท CPO จำกัดมหาชน โทร 026771628 หรือติดตามรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ www.kidtung.com ค่ะ
Hotline Thailand.
เราไปปิดท้ายกันที่การแข่งขันฟุตบอลรายการ โตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก 2014 นัดกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาและโปรแกรมการแข่งขันในนัดสุดสัปดาห์นี้ค่ะ
Sport Hotline สนับสนุนโดย โตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก ศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก 2014 ก็เดินทางมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลแล้วนะคะ เหลืออีกเพียง 6 นัดก็จะได้รู้ว่าทีมใดจะเป็นแชมป์ลีกสูงสุดของเมืองไทย โดยทีมยักษ์ใหญ่อย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ออกสตาร์ทได้ไม่ดีนัก แต่ก็มาเค้นฟอร์มเก่งในช่วงท้าย จนขึ้นนำจ่าฝูงได้สำเร็จ และยังคงรักษาไว้อย่างเหนียวแน่นเลยทีเดียว ซึ่งปัจจุบันปราสาทสายฟ้าลงแข่งไปแล้ว 32 นัดมี 66 คะแนนทางด้านรองจ่าฝูงอย่างฉลามชลชลบุรี FC ดูเหมือนจะอยู่ในช่วงฟอร์มดีที่สุดของทีมเมื่อทำสถิติไม่แพ้ใครมาถึง 15 นัดติดต่อกัน แถมเกมในบ้านยังปราบยอดทีมทั้งบุรีรัมย์และเมืองทองมาแล้วทำให้ลงแข่งไป 32 นัดมีทั้งหมด 65 คะแนน ตามหลังจ่าฝูงเพียง 1 คะแนนเท่านั้น เป็นที่คาดกันว่าทั้งสองทีมจะได้ลุ้นแชมป์ไปจนถึงนัดสุดท้ายของฤดูกาล โดยมีทีมอย่าง BEC เทโรศาสนะตามมาห่างๆ แต่ก็ยังตัดทิ้งไม่ได้ สรุปตารางคะแนนก่อนลีกสูงสุดจะหยุดพัก 1 เดือน เพื่อหลบโปรแกรมของทีมชาติไทยก็มีดังนี้ค่ะ
และทั้งหมดคือ Hotline Thailand ในวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณรถยนต์โตโยต้าที่ให้การสนับสนุนรายการของเรามาตลอด และขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กรุณาติดตามรายการของเราค่ะ พบกับ Hotline Thailand ได้ใหม่ทางททบ 5 ในสัปดาห์หน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง